สวัสดีในช่วงของกลางวันนะครับ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตลูกป้อนของเรา ซึ่งลูกป้อนนี้จะมีทั้งเลี้ยงฝึก เลี้ยงทำไซส์และในส่วนของนกฝากนั่นเองจะมี 3 ตัว green cheek 2 กับเซเนกัลอีก 1 เป็น 3 ตัวนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราชงอาหารเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูทีละตัวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจในช่วงนี้ผมยังรับอยู่นะ น่าจะหลังอาทิตย์นี้เพราะว่าเนี่ยวันนี้ผมเพิ่งไปดูลูกป้อนให้กับคาเฟ่แห่งหนึ่งก็เพิ่งกลับมาตอนนี้คือยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะทุกคนมารีบมาชงอาหารให้กับเด็กๆที่บ้านเราก่อนว่าตอนนี้ก็เที่ยง 20 แล้วทุกคน เวลาเลยมา 20 นาทีแล้ว ผมก็รีบมาชงอาหารมาทำอะไร แล้วก็มาให้ อัลมอนด์กับแฮปปี้นะครับแฮปปี้ก็อยู่บนกรงเจ้านกฝึกของเราจะเป็นในส่วนของชื่อจัสตินซึ่งเป็น green cheek pineapple กับมัลดีฟเป็นนกฝากและเซเนกัลเป็นนกทำไซส์นะครับเดี๋ยวผมขอชงอาหารให้ละเอียดก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเจ้านกเลี้ยงไซส์นะครับซึ่งจะเป็นเซเนกัลนะเซเนกัลจะตัวโตมากๆอันนี้เป็นนกทั้งนกฝึกและนกเลี้ยงไซส์นะครับจะเป็น pineapple เขาโตไวมากๆเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้อัปเดตให้ผู้ปกครองดูก็จะให้ผู้ปกครองดูคลิปนี้แหละเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยมากๆเลยทุกคนดูออกแดงทุกคนเห็นไหม ดูอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ห่วงขาของเขานะครับเพราะว่ากำลัง pre-order มาในส่วนของเซเนกัลก็ถือว่ากินดีมากๆวันนี้ก็ทั้งป้อนอาหารและในส่วนของการพูดคุยกับทุกคนนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงฝึกหรือเลี้ยงไซส์นี้ผมในส่วนตัวผมเก็บเป็นรายวันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ sun conure จะแพงกว่าทุกสายพันธุ์นะครับเพราะเขาค่อนข้างจะเสียงดังเหมือนอย่างที่เราเลี้ยงไปก่อนหน้านี้คือ4ตัวเลยนะครับทุกคนเห็นไหม วันนี้ก็ทำงานเหนื่อยมากเลยทุกคนก็มาอัปเดตทุกคนดูเป็นวันนี้เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะสำหรับนกแก้ว green cheek อ่ะใครที่บอกว่านิสัยเขาดื้อมึนเป็นเรื่องจริงนะครับคนที่ทักมาถามและส่งวิดีโอมาให้ดูในส่วนของ green cheek ตัวนั้นน่าจะเป็นสี blue ที่บอกว่าเขาจามอ่ะการจามของนกแก้วอ่ะทุกคน จะมีการสำลักอาหารเป็นไข้แต่ถ้าในป่วยของการเป็นไข้นี้ผมจะขอตัดออกก่อนนะครับถ้าเราป้อนอาหารในช่วงที่เขาโชคกินและเขาร้องไปด้วยอ่ะมีสิทธิ์ที่จะ อาหารลงในส่วนของ หลอดลมเขาได้หรือทำให้เขาสำลักนั่นเองแต่ถ้ายังไม่ออกจมูกก็คือยังไม่อันตรายแต่ถ้าออกจมูกไปแล้วหรือลงเยอะอ่ะทุกคน เขามีสิทธิ์ที่ปอดจะติดเชื้อได้นะครับสำหรับคนที่ทักมาถามประมาณ 3-4 คนเรื่องเซเนกัลนี้ในช่วงนี้ไม่มีเลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจผมก็เพิ่งไปเจอตัวนี้ตัวเดียวเจ้าตัวนี้วันเสาร์นี้ก็ได้ย้ายออกไปจากผมแล้วว่าเขาเป็นเลี้ยงไซส์ไม่ได้ฝึกนะครับเห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆเลยนะครับตัวโตอีกด้วยถ้าเทียบกับ green cheek คือ2เท่าของ green cheek ได้ทั้งจงอยปากทั้งอะไรทุกคนเห็นไหม ความแตกต่างของ green cheek กับเซเนกัลทุกคนเห็นไหม เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแต่เซเนกัลน่ะจะขี้กลัวหน่อยแต่ถ้าเราป้อนหรืออะไรเขาไม่กลัวนะครับกินดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวผมขอทำอาหารให้เย็นก่อนแล้วเราจะมาป้อนกันเลยนะครับจับเจ้าเซเนกัลกับเซเนกัลชื่อว่าแฮปปี้ส่วนนี้ชื่อว่าจัสตินนะครับโอ้ทุกคนดูจะตกแล้วเดี๋ยวเราจะจับไว้ดีๆก่อนโอเคเดี๋ยวขอไปทำอาหารให้เสร็จก่อนนะครับเป็นประมาณนี้เลยมาขึ้นมาเลยโอเคครับทุกคนอันนี้ผมว่าจะป้อนทั้ง2ตัวพร้อมกันเลยนะครับทั้งเซเนกัลแล้วก็ green cheek นะอ้าว ลงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ลงไปทำอะไรมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาดีๆเร็วมาโอเคอันนี้เป็นเซเนกัลที่ผู้ปกครองอยากจะให้เขาเดินมาขออาหารนะครับคือเราจะต้องฝึกให้ตามมาแต่ว่าอันนี้ตามมาคือสนใจในส่วนของอาหารอยู่นะครับแต่ทางนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกครั้งนึงว่าในส่วนของการโตขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนนะครับการกินอาหารของเซเนกัลนี้จะกิน ในส่วนของการโชกอาหารไม่แรงเท่า green cheek นะ green cheek จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนมาเร็วโอ้ทุกคนเนี่ย green cheek เขาจะโชกแรงแบบนี้ ตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับส่วนเซเนกัลก็จะเล่นเล่นก่อนเดี๋ยวผมจะเอาเขามาเอ้าทำอะไรนะ เดี๋ยวผมขอป้อนเจ้า green cheek ก่อนนะครับ green cheek กิน 5-6 ml นะส่วนเซเนกัลก็กิน 10 ml นะครับแต่เซเนกัลตัวผมเองยังไม่ได้ป้อนเขานะอ๋อไม่ได้ มา เขาจะโชคกันแล้วนะครับใช่ไหมเซเนกัลเขาจะอาจจะเอื่อยเฉื่อยหน่อยนะเสียงร้องเขาอาจจะ ถามว่าเซเนกัลร้องดังไหมตามที่ผมบอกไปทุกคนว่าเขาไม่ค่อยร้องเท่าไหร่เวลากินเสร็จคือจะไม่ร้องเลยกินเสร็จก็คือนอนเลยแต่ทางนี้ถ้าเขาได้ตกใจหรืออะไรเขาก็มีร้องนะครับ มากินก่อนเลยมาเดี๋ยวค่อยป้อนเพื่อนก่อนมาอ้าปากก่อน นกไซส์นี้ไซส์ที่เหมือนเจ้าจัสตินหรือ green cheek pineapple นี้เขาอาจจะกินอาหารน้อยลงเพื่อเตรียมบินนะครับอันนี้กระโดดบินแล้วนะแต่ยังไม่เห็นบินที่แบบจะบินมาในระยะไกลนะครับตอนนี้ก็คือมีการกระโดดบินนิดหน่อยนะครับเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นเลยก็ป้อน green cheek ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเอาเมาดิฟออกมาแต่ถ้าเซเนกัลออกมาเมาดิฟยังออกมาไม่ได้นะครับเพราะเมาดิฟเขาค่อนข้างที่จะหวงพื้นที่ของเขาและถ้าอยู่ใกล้เจ้าเนี่ยทุกคน เจ้าจัสตินเนี่ยเมาดิฟจะกัดทุกอย่างเลยนะครับแต่ทางนี้เราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าในส่วนของการฝึกไม่แต่ว่าเมาดิฟอยู่กับเจ้าจัสตินได้แต่ถ้าเป็นเมาดิฟอยู่กับสายพันธุ์อื่นไม่ได้แน่นอนนะครับจิกกัดเลยนะครับมา แต่เราจะไม่บังคับเขาเนี่ย ml สุดท้ายแล้วตัวผมเองก็จะโอ้ทุกคนหกแล้วมาหกก็เช็ดเร็วมา ml สุดท้ายผมก็จะไม่บังคับเขาแล้วนะเพราะว่าวัยนี้เป็นวัยที่ดื้อมึนเรื่องการกินแล้วก็เล่นของเขาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับกรีนชีคนะมากินอันนี้ให้หมดก่อนเลย เดี๋ยวผมต้องเอาอันนี้เข้าไปไว้ในกรงก่อนนะครับเอาเจ้าจัสตินเข้าไปไว้ในกรงก่อนแล้วก็เราจะมาป้อนเซเนกันกันต่อนะครับเราจะมาป้อน เซเนกันกันต่อนะครับเซเนกันนี้มาเร็วมา มาเร็วมามาเร็วมา เห็นไหมทุกคนเราจะป้อนข้างบนปากเขาเขาอาจจะไม่โชกแรงเหมือนพวกกรีนชีคแต่ทางนี้เราก็ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเดินมาขออาหารหรือในส่วนของการที่ รู้ว่าเราเป็นคนให้อาหารแล้วก็เดินมาขอกับเราเดี๋ยวผมจะให้เขาเดินมานะครับมาโอเคเท้าติดมามาเร็วมา มาเร็วมามาเร็วมา มามาเร็วมาโอเคครับโอ้ไม่โชกแรงไม่เอาห้ามโชกแรงนะเดี๋ยวสำลักเอาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ ต้องการป้อนอาหารลูกป้อนอ่ะเราต้องใจเย็นด้วยนะถ้าเราฝึกเขาประมาณ3หลอดเขาก็จะไม่เดินมาขอกับเราแล้วเพราะเขารู้ว่าเขาได้กินอาหารลูกป้อนแล้วนะครับแต่ทางนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าในส่วนของการกินการฝึกนี้ ครั้งหนึ่งได้ประมาณ3ครั้งก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเป็นวัยนี้นะแต่ในเรื่องของการกินเซเนกัลนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับกินเก่งมากๆเลยดังที่ทุกคนเห็นนี้ ผมให้เขากิน 10 ml นะครับไม่ได้ให้กินเยอะนะ โอเค การป้อนอาหารถ้าใช้ไซลิงเล็กจะง่ายต่อการที่เราเอาลงเข้าไปบนลิ้นเขาอ่ะทุกคนเอาเข้าปากแล้วก็บนลิ้นเขาแล้วก็ค่อยๆฉีดเป็นประมาณนี้หลอดหนึ่งเราก็ฉีดประมาณสัก2ครั้งก็ได้ให้เขากินนะครับเป็นดังที่ทุกคนเห็นเลย การชั่งน้ำหนักลูกป้อนนี้ก็สำคัญนะครับมาโอเคครับเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะครับเราไม่ป้อนสายกันนะครับถ้าเขากินประมาณ5 ml แล้วเซเนกันจะชอบถอยหลังเราก็สามารถใช้มือแบบนี้เอาไว้ตรงนี้ได้จับเขาไว้แล้วก็ป้อนอาหารนะครับ ในส่วนของการ กินของเขาถ้า 7-8 ml เขาก็จะไม่อยากกินแล้วนะเราก็ค่อยๆป้อนแล้วก็เล่นให้เขาลืมแล้วก็ค่อยป้อนใหม่นะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยใจเย็นๆแล้วเราจะเลี้ยงนกอย่างมีความสุขถ้าใจร้อนในการป้อนอาจจะเกิดการสำลักได้นะลูกนกนี้ถ้าตัวใหญ่ยิ่งป้อนง่ายนะแต่ถ้าเข้าวัยวีนหรือวัยที่เขาดื้อมึนน่ะจะป้อนยากนิดหน่อยมาโอเคครับมาโอเค เสียงร้องเขาเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ดังนะตัวใหญ่เฉยๆแต่ไม่ร้องดังนะถ้าเทียบกับซันเนี่ยประมาณ 40 ของซันเลยซันร้องดังมากๆเลยทุกคนแต่ถ้าเป็นเซเนกัลตัวโตเฉยๆแต่ไม่ร้องดังแต่ในเรื่องของราคาเขาราคาพวกนี้จะอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับแต่ถ้าเลี้ยงไซส์กับผมเอาอยู่ที่ 5,500 นะเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นเลยผมรับประกันเรื่องสุขภาพในการกินให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าการที่จะเลี้ยง ฝึกไซส์ด้วยอ่ะต้องติดต่อผมมาก่อนนะครับถ้าเอามาปุ๊บปั๊บ ตัวผมเองต้องทำปฏิทินด้วยเผื่อผมรับปากกับผู้ปกครองอื่นแล้วที่จะทำอ่ะมันจะมาชนกันและตัวผมเองจะดูแลไม่ทั่วถึงนั่นเองทุกคนเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเห็นไหมทุกคนกระเพาะเขาตุงแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมนี่เห็นไหมเราบีบดูได้แต่ไม่ได้บีบแรงทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็น ml สุดท้ายที่ผมจะป้อนเขาแล้วนะครับ เพราะว่ากระเพาะอาหารเริ่มเยอะแล้วทุกคนเห็นไหมนี่ทุกคนดู เลยโอเคมา ml สุดท้ายครับโอเค เก่งมากๆเลยเนี่ยเก่งมากๆเลยน่ารักที่สุดเลย มาโอเคครับโอเคเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นเลยนะครับมาขอขึ้นมือหน่อยเร็วมาโอเค เก่งมากๆเลยทุกคนสีเขาสวยมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เขาจะเป็นสีส้มส่วน ยาวจนมาถึงตูดเลยนะครับทุกคนเห็นไหมส่วนตรงหน้าอกที่เป็นเหมือนสร้อยอ่ะเขาจะเป็นสีเขียวนะทุกคนมาขอดูหน่อยแฮปปี้ขอโชว์ตัวหน่อยครับมาเห็นไหมทุกคนตรงนี้จะเป็นสีส้มส่วนตรงท้องกระเพาะพักอาหารขึ้นมาถึงคอจะเป็นสีเขียวแต่ถ้าเป็นส่วนหัวเขาจะเป็นสีดำแววตาถ้าเป็นนกโตจะตาสีเหลืองดุมากๆเลยนะครับแต่เขามีนิสัยอ่อนโยนนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหม ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาเจ้าจัสตินกับมัลดิฟออกมาพร้อมกันใหม่แล้วก็มาป้อนในส่วนของมัลดิฟผมให้กินประมาณ 3-4 ml นะครับว่าเขาเป็นนกโตแล้วให้หัดกินเองปกติแล้วตอนเที่ยงผมก็ไม่อยากป้อนเขาเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเห็นเขาร้องขอเราก็จะป้อนนะครับโอเคสำหรับ เซเนกัลเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครอยากจะเลี้ยงไซส์หรืออยากจะได้อ่ะผมอยากจะบอกว่านกแก้วเซเนกัลนี้ไม่ใช่ว่าจะไปเจอตลอดนะครับเราต้องดูจังหวะและเวลาด้วยว่าในช่วงนั้นเขามีลูกป้อนมาไหมนะครับทุกคนดู ถ้าเราฝึกเลี้ยงดีๆอ่ะเขาก็จะเชื่องกับเราแต่ถ้าเราทำให้เขากลัวหรืออะไรอ่ะนกเขาจะดุและจิกกัดได้และระแวงเรานะครับโอเคมาเข้ากรงกันดีกว่ามาเร็วโอเคครับมาเลยโอเคอย่างนี้เลยนะครับทุกคนโอเคมาเลยมา จึ๊บจึ๊บโอเคมามาดิฟมาตรงนี้เร็วมาดิฟมานี่เร็ว มาดิฟเราไม่ต้องจับมาดิฟออกมาแล้วนะทุกคนเขารู้ว่าเขาจะได้กินอาหารตรงไหนเขาก็จะวิ่งมาหาเราตามที่ทุกคนเห็นนี้มาเร็วมาดิฟเร็วมา มาเร็วมาดิฟนี้ก็เป็นนกฝากนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามีทั้งฝากฝึกเลี้ยงไซส์กับเลี้ยงไซส์เป็นเซเนกัลนะครับทุกคนโอเคมาโอเคครับใจเย็นๆอันนี้คือเขาเป็นนกโตแล้วป้อนง่ายไม่จำเป็นต้องที่ พักอาหารหรือในส่วนของการป้อนรวดเดียวได้เลยนะครับโอ้เดี๋ยวหกมาดีๆเลยโอเคเก่งมากๆเลย ให้เขากินรวดเดียวได้เลยนะครับมาขอเช็ดหน้าก่อนโอเคอันนี้ไป 2 ml แล้วนะครับเอ้าตัวเล็กทำอะไรเดี๋ยวตกนะมาจัสตินเดี๋ยวตกมัลดิฟกับจัสตินนี้สามารถเล่นด้วยกันได้ไม่จิกกัดกันนะครับแต่ทั้งนี้ในการที่การป้อนแบบนี้ถ้าเราป้อนไม่สม่ำเสมอสมมุติผมเอาออกมาแล้วป้อนแค่จัสตินตัวเดียวมัลดิฟจะกัดได้นะครับมาโอเค แต่ไซส์นี้ใครที่เลี้ยงอยู่ให้เขาหัดกินเองได้มาลดีฟก็หัดกินเองได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนเป็นไซส์เต็มตัวแล้วปีกอะไรเต็มหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมโอเค โอเค มาในขอดูหน่อยโอเคโอเค ทุกคนดูมาลดีฟยังจะขออาหารอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นจัสตินเดี๋ยวผมจะให้ดูนะจัสตินยังกินนะครับ คือเขาในการกินอาหารเขาเล่นนิดหน่อย เราเอามาป้อนใหม่เขาก็จะลืมเขาก็จะกินเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเห็นไหม ตามที่ผมบอกไปว่าการป้อนการทำอะไรกับนกแก้วอ่ะต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะถ้าใจร้อนจะทำให้นกแก้วของเราสำลักหรือในส่วนของการเลี้ยงหงุดหงิดทำให้นกเครียดและ กลัวเราได้นั่นเองทุกคน เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้ การตีนกอ่ะไม่สามารถที่จะตีเขาได้อยู่แล้ว เพราะเราตีเขาอ่ะนกเขาจะดุนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนี้มาลดีฟ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยในส่วนของดื้อมึนจิกกัดเป็นเรื่องธรรมดาของนกแก้วกรีนชีคอยู่แล้วนะทุกคนเห็นไหมน่ารักไหมครับ เห็นเลี้ยงน่ารักแบบนี้ก็ต้องฝึกนะครับ ถ้าไม่ฝึกนี้เขาก็จะ เป็นเหมือนนกป่านะครับ ถามว่าเชื่องไหมเชื่องการกินมือ การขึ้นมือมากินอาหารน่ะได้ แต่ถ้าเป็นการปล่อยอ่ะก็ต้องระวังนะครับ เชื่องแค่ไหนถ้าปล่อยบินอิสระก็หลุดได้ตามที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะ คือเขาเล่นแรงมากๆ จิกกัดเป็นเรื่องธรรมดาของกรีนชีคไปแล้ว ทุกคนดูมันเชื่อจังเลยนะขอดูหน่อยเร็ว เป็นมานี้เลยนะครับทุกคน
ครับทุกคนสำหรับการอัปเดตวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะส่งให้ผู้ปกครองดูอยู่แล้ว 3 คนก็จะเป็นของจัสตินแล้วก็จะเป็นของแฮปปี้ที่เป็นเซเนกัลกับมาลดีฟนะครับที่จะส่งให้ดูก็เป็นคลิปอัปเดต แต่ว่าเรายังมีลูกป้อนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ยังไม่ได้มาโชว์ทุกคนก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ จะเป็นฟอร์พัทนะครับ ซึ่งเราได้มาจากตลาดจตุจักรนั่นเอง ผมก็ชอบในส่วนของสีก็อยากเอามาเลี้ยงทำไซส์นะครับ ทุกคนดูมาลดีฟชอบกระดาษทิชชู่มากๆเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มา อัปเดตให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะ เนี่ยเจ้าจัสตินก็จะเป็นนกฝึกไซส์ที่จะเป็นตัวต่อจากเจ้ามาลดีฟนะครับ จะเป็นการปล่อยข้างนอกเดี๋ยวขอเวลาอีกสัก 4-5 วันน่าจะบินพอรู้เรื่องที่จะเอาออกไปข้างนอกก็จะอัปเดตให้ทุกคนดู แล้วก็จะเป็นในส่วนของผู้ปกครองนะครับ นกแก้วอ่ะถ้าเริ่มเป็นสี blue ขึ้นมาเป็น pineapple จะอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย โอ้เหนื่อยมากๆเลยทุกคนมาลดีฟ มาลดีฟเป็นนกขี้ดื้อนะครับ